สวัสดีจ้าโควิดคิทเช่น EP นี้นะจ๊ะ พบกับราชินีลวกกุ้งสุดแซ่บของเราค่ะ ไปเจอกันเลยจ้ะ นี่จ้าวัตถุดิบของเรานะจ๊ะ เป็นกุ้งนะคะ แบบไซส์ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่าหัวต้องไม่ดอกแดกนะจ๊ะ เป็นสดๆนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จ้ะไม้แหลมนะจ๊ะ 20 บาทนะคะ ตาโพทองนะคะ แล้วก็หม้อนะจ๊ะหม้อใส่น้ำเอาไว้นะจ๊ะ และที่สำคัญก็คือ นี่จ้า ครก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  เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะวิธีการแกะกุ้งของเรานะจ๊ะนี่เราก็เอาตัวนี้ออกนี่ ตรงนี้นะคะ เราจะเก็บความมันเอาไว้นะคะ แล้วเราก็แกะกุ้งออก หยี นี่นะจ๊ะแกะยากหน่อย กินตัวเดียวพอกูว่าอีดอกทำไมกุ้งมันแกะยากใครมีวิธีแกะกุ้งง่ายๆปะนี่เดี๋ยวจะทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ แกะออกให้หมดแบบนี้
ผ่าหลังไหม
ไม่ต้องผ่าแบบนี้นะคะ หรือผ่าไหมผ่าเหรอ
ผ่า ผ่าหลังแล้วก็เอาขี้ออกไง
ไม่ต้องเอาขี้มันอร่อยตรงขี้ <laughs> นี่เราก็ทำงี้
ถ้าเป็นปกติตามร้านนะเขาจะเอาเหลือห่างไว้แต่เราไม่ขี้เกียจเราจะเน้นกินเลย
นี่แล้วก็
ไม่เน้นสวยงาม
นะคะเราก็ เสียบแบบนี้นี่หลายๆคนน่ะจะบอกว่าพี่เอมทำอาหารแบบเริ่มเก่งมากเลยกินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีไหมคะกินยังไงไม่ให้อ้วนไม่ต้องตกใจนะจ๊ะไม่ได้ขายของวิธีการกินไม่อ้วนของเอมก็คือกินไม่หมดนะคะ ใครจะผ่าหลังก็ได้นะหรือถ้าสมมติใครจะไม่อยากผ่าก็ได้นะ
จริงๆไม่ต้องเหลือหัวไว้ก็ได้
แต่ถ้าสำหรับคนชอบไง
ใครชอบกินก็เหลือไว้
เอ็มชอบ อันนี้นะคะเราก็ต้องทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บก่อนเพราะว่าจะได้ราชินีลวกกุ้งของจริงอ่ะมาดูใกล้ๆนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะเราจะใส่พริกนี่นะคะ ใส่หมดเลยปะ
เอาหมดเลย มันเยอะ
ต่อไปก็กระเทียมนะคะ ค่ะพริกกับกระเทียมก่อนหลายๆเมนูจะต้องตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายอันนี้พริกจะเผ็ดมากนะคะเพราะว่ามันเป็นพริกขี้หนูแล้วก็อันนี้นะคะจะเพิ่มความหอมคือรากผักชี แล้วก็ตำ เพื่อความแบบเผ็ดร้อนนะคะ
โอ้กกตรงนี้จะออกตรงนี้ เขาบอกคนที่เป็นแม่สี่เดือนเราดูจากการตำได้นะ
ถ้าตำละเอียดมันจะเผ็ดมากโหกลิ่นแบบว่าเอาไมใกล้ดิเนี่ย สังเกตว่าบ้านเราจะไม่ใช้มะนาวปลอมนะคะ
มะนาวปลอมคืออะไรพี่เอ็ม
มะนาวปลอมก็คือน้ำมะนาวที่เป็นขวดอะยังไงก็ไม่อร่อยกูจะบอกว่าต่อให้ผสมกันยังไงก็ไม่มีความอร่อยเพราะว่ามันเหม็นเขียวอะมันขมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ได้พอแหลกแล้วนะคะแล้วเราต่อไปเราก็ใส่อะไรนะ
ใส่น้ำกระเทียมดองก่อน
น้ำกระเทียมดองก่อนสัก
2 ช้อน
1
ต่อไป
2น้ำกระเทียมดองก็แล้วแต่บางบ้านนะ
จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็น้ำปลา
กี่ช้อน
2
3ไหม
ตามได้ ต่อไปน้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บนะคะ คือเมื่อกี้มันมีความหวานของน้ำกระเทียมดองแล้วนี่
ตอนแรก น้ำกระเทียมดองไปแล้วแหละ แค่นั้นพอ
ผงนัวเราจะใส่ไป2 layer เลยนะคะเราจะเป็นชูรสด้วยก็คือทำอาหารมาหลาย EP แล้วนะคะ อันนั้นก็ยังไม่เข้านะคะอายิโนโมโตะมันคงไม่ต้องเข้าแล้วมั้งกูว่าอีดอกมันคงแบบแต่เอ็มอะเป็นคนชอบรสดีใครเป็นคนชอบรสดีมากกว่าผงชูรสมั้ง
มันนัวเนาะ
สุดท้ายมันเหมือนกันเนาะ
โห
ไม่ติดช้อน
ไม่แต่ว่ากุ้งเราเยอะมากกว่านี้แล้วก็ใส่มะนาวลงไปมะนาวเราใช้กี่ลูกครับ
มะนาวใช้ทั้งหมด4ลูก น้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องมีความแบบมันต้องถึงอ่ะ มันถึงจะแซ่บ
เราสามารถใส่น้ำต้มสุกลงไปได้ด้วยได้
นี่วิธีการบีบมะนาวดูนะสมมติเราบีบอย่างเงี้ยบางคนมันไม่มีแรงใช่ไหมให้ปิ้นอย่างนี้
เอาให้แหลก
นี่ มันก็จะได้อีกมันก็จะไม่เปลือง นี่นะคน ได้แซ่บเปรี้ยว
น้ำปลาอีก
จะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอะสีแทบจะน่ากินต้องเป็นออกเขียวๆแล้วก็มีแดงบ้างแล้วก็อันนี้ไม่ได้สอนแต่จะบอกให้ฟังว่าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือจะเป็นอะไรก็ตามต่อให้เมนูมึงเยอะแค่ไหนอย่าทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบปั่นมันจะไม่เลิศถ้าตำมันจะเพิ่มราคาขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย แซ่บต่อไปไปดูตัวเอกของเราเลยค่ะอันนี้นะคะคือขั้นตอนสำคัญนะคะเพราะว่าเราจะพบกับราชินีลวกกุ้งของเรานะคะเราก็เอากุ้งเนี่ย
อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
ใช่นะคะเราก็เอาลงไป
ลงไปเลย
แต่มันจะหยิบขึ้นมาไม่ได้สิเพราะว่ากุ้งอ่ะถ้ามันอยู่นานอ่ะมันจะแข็งเนี่ยเราจะพอให้มันแบบ เห็นไหม
เด้งๆ
เห็นไหมให้มันพอแบบเด้ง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 ไปข้างหน้าครูสอนไว้ว่าไงคะกุ้งมันจะสุกคืออะไร
ตัวจะแดงลง3 วิมันก็แดงแล้ว
นี่จ้าอันนี้ก็คือราชินีลวกกุ้งของเราเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็ราดน้ำจิ้มนะคะ เทเนาะเทดีกว่าเนาะเทเพื่อความแบบ
เออมันต้อง น่ากิน
มานะมานะมานะ
อืม
นี่นะคะเห็นไหมเธอมันทำง่ายมากตรงนี้ก็เหลือตรงนี้เลยเนาะ
อืม ยุ่งยากสุดคืออะไรรู้ปะเสียบไม้
อ่ะดูนะดู อ่ะนี่นะคะเราจะมากินให้ดู รสมากรสเลยอันนี้ก็คือเมนูราชินีลวกกุ้งสุดแซ่บของเรานะคะใครจะไปทำตามก็ไปทำตามโควิดคิทเช่น EP นี้ง่ายลงทุนไม่เยอะทำง่ายมากสำหรับคนโง่แบบเราทำได้ EP หน้าจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูจ้ะ แซ่บ